พี่น็อตแม่นายเขานอนโรงพยาบาลอะเป็นนิ่วในไตนี่ก็ผ่าตัดมาหลายวันแล้ว วันนี้พี่ว่างอะพี่ก็ไปเยี่ยมแม่แนนเป็นเพื่อนหน่อยสิ อีกอย่างพี่ชายกับพี่สะใภ้เขาก็เฝ้ามาหลายวันแล้วนี่เหลือให้เราสองคนแล้วนะ
แม่แนนไม่ใช่แม่พี่ทำไมพี่ต้องไปเยี่ยมด้วย
ทำไมพี่พูดแบบนี้ล่ะพรุ่งนี้แม่แนนก็กลับมาแล้วนะพี่จะรอให้แม่กลับแล้วเราค่อยไปเยี่ยมหรือไงคะ
มีคนตั้งหลายคนอยู่ดูแลทำไมพี่ต้องไปด้วย เขาก็อยู่เต็มโรงพยาบาลกันหมดอะทำไมพี่ต้องไปด้วยฮะ
นี่ แนนเป็นลูกสาวของแม่แล้วพี่ก็เป็นลูกเขยการไปเยี่ยมแม่ยายที่ป่วยเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติอีกอย่างแนนไม่ได้ขอให้พี่ไปเฝ้าขอให้พี่ไปเยี่ยมแม่แค่แป๊บเดียวพี่ชายกับพี่สะใภ้แนนเขาก็เฝ้าอยู่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง แนนขอให้พี่ไปเยี่ยมแค่แป๊บเดียวพี่ยังไม่อยากจะไปเลยอะแบบนี้มันเกินไปหรือเปล่าคะ
แนนมันก็แค่ผ่าตัดเล็กๆคือแม่แนนไม่ใช่ว่าจะเป็นจะตายสักหน่อยคือพี่ไปแล้วอะพี่จะช่วยอะไรได้พี่ทำอะไรไม่ได้หรอก
ต่อให้เป็นการผ่าตัดเล็กเนี่ยพี่ก็ควรที่จะใส่ใจไหมคะอีกอย่างพี่เป็นลูกเขยพี่ก็ควรที่จะไปเยี่ยมแม่ยาย แล้วนี่ที่ทำงานก็ไม่ได้ไกลจากโรงพยาบาลเลยอะแบบเนี้ย มันยากเหรอคะ
แนน แนนน่าจะไปคนเดียวได้นะแนนจะลากพี่ไปทำไมแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่บริษัทของพี่กำลังมีโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์นี้เป็นล้านๆเลยนะคือพี่ไม่มีเวลาไปหรอกแนนอย่ามากวนพี่เลยแนนไปคนเดียวเหอะ
แค่ไปเยี่ยมแม่แนนแค่แบบเดียวเนี่ย มันเสียเวลาขนาดนั้นเลยเหรอคะถ้าพี่ไม่อยากเสียเงินซื้อของเนี่ยพี่ก็ไปรอที่หน้าโรงพยาบาลเลยก็ได้เดี๋ยวแนนซื้อของไปให้อีกอย่างแต่ก่อนแม่แนนก็ดีกับพี่จะตายอ่ะ ดีกว่าลูกชายตัวเองด้วยซ้ำอ่ะถึงเวลาเนี้ยพี่ก็ควรจะไปเยี่ยมแม่หน่อยไหมคะ
แนนพอได้แล้วพูดมากจริงพี่รำคาญไม่ใช่ว่าแม่แนนจะตายวันนี้สักหน่อยจะไปหาหมอทำไม หมอเขาก็บอกเองเนี่ยว่าพรุ่งนี้ก็ออกจากโรงพยาบาลได้แล้วอ่ะนั่นก็หมายความว่าหายดีแล้วพี่ไม่มีเวลาไปหรอกนะอย่ามากวนพี่แนนไปคนเดียวเหอะ
พี่น็อตแนนขอให้พี่ไปดูแม่แค่แป๊บเดียวเองไม่ได้ไปเฝ้าแม่ทั้งคืนอีกอย่างพี่ชายกับพี่สะใภ้แนนเขาก็เฝ้าอยู่ตลอดเขาไม่เห็นจะบ่นเลยแต่ก่อน พ่อพี่ป่วยแนนก็ลางานไปเฝ้าพ่อพี่พอแนนเห็นว่าแนนเป็นลูกสะใภ้แล้วนี่พี่เป็นลูกเขยพี่ทำอะไรบ้างคะ
มันไม่เหมือนกันแนนแม่แนนก็แค่ผ่าตัดเล็กๆมีคนตั้งหลายคนเขาอยู่ดูแลพี่จะอยู่หรือไม่อยู่เนี่ยมันต่างกันตรงไหนถ้าแนนกลัวว่าแม่แนนจะว่าเนี่ยแนนก็บอกแม่แนนไปเลยว่าพี่ไปต่างประเทศเป็นอาทิตย์แล้ว
พี่น็อตแนนขอร้องล่ะ แค่แบบเดียวตอนเลิกงานไปกับแนนก็ได้ แนนไม่อยากให้ญาติญาติมานั่งนินทาแนนทั้งวันอะถ้าพี่ไม่ไปยังไงพี่ก็ต้องไปเยี่ยมแม่แนนที่บ้านโอเคนะคะ
แนนแนนเป็นบ้าไปแล้วหรือเปล่าเนี่ยแค่พี่ไปเยี่ยมแม่แนนที่โรงพยาบาลไม่กี่นาทีเนี่ยพี่ยังไม่อยากไปเลยจะให้พี่ไปบ้านแม่แนนเนี่ยนะโหถ้าพี่ไปอยู่นั่นน่ะต้องสามสี่ชั่วโมงแน่พี่ไม่ไปหรอกพอพอพอไม่ต้องคุยแล้วตอนนี้พี่ประชุมอยู่
เอ้า พี่น็อต
เดี๋ยวก่อนแนน กว่าจะกลับมาได้นะพี่รอตั้งนาน ทำไมกลับบ้านดึกดื่นๆแบบนี้พี่มีเรื่องจะคุยด้วย
ช่วงนี้แนนยุ่งมากค่ะบริษัทแนนมีโปรเจกต์เป็นล้านแนนต้องทำและอีกอย่างพี่มีอะไรเหรอคะ
คือพ่อพี่ก็โทรมาบอกว่า พี่สาวพี่อ่ะเขาพาแม่ขับมอไซค์ไปตลาดแล้วก็ถูกรถตู้เฉี่ยวตอนนี้กระดูกหักนอนอยู่ที่โรงพยาบาลพ่อพี่เขาก็แก่แล้วอ่ะเขาดูแลผู้หญิงสองคนไม่ไหวหรอกพี่เลยคิดว่าให้แนนลางานแล้วก็ช่วยไปดูแลพี่สาวพี่กับแม่พี่สักสองสามเดือนหน่อย
นี่ พี่ล้อเล่นหรือเปล่าคะสองสามเดือนใครจะไปลางานได้ขนาดนั้นอีกอย่างต่อให้แนนไม่ยุ่งเนี่ยแนนก็ลาไม่ได้หรอกนะคะจะให้แนนลางานไปดูแลแม่กับพี่สาวพี่เนี่ยนะคะ บริษัทเนี่ยไม่มีทางอนุมัติให้ลายาวขนาดนั้นหรอกนะคะ พี่กลับไปช่วยพ่อดูแลเองนะคะแนนยุ่งจนหัวหมุนไม่มีเวลาจริงๆ
นี่แนน พี่กับพ่อเขาก็เป็นผู้ชายกันทั้งคู่จะไปดูแลผู้หญิงสองคนไหวได้ยังไงบริษัทของแนนน่ะก็ยุ่งทั้งปีพี่เห็นแนนทำงานล่วงเวลาทุกวันเลยนะแต่พี่ไม่เคยเห็นเลยว่าเงินเดือนแนนจะเพิ่มขึ้น ถ้างั้นก็ลาออกไปเถอะแล้วก็มาดูแลแม่พี่กับพี่สาวพี่เต็มเวลาไปเลย
นี่พี่น็อตพี่คิดอะไรอยู่ฮะแนนกว่าจะสร้างตัวได้ขนาดนี้จะให้แนนลาออกจากงานที่มั่นคงเพียงเพราะเรื่องที่ควรจะเป็นหน้าที่ของลูกชายเหรอคะ ที่บริษัทเนี่ยไม่ได้มีแค่แนนนะคะที่ทำงานหนักจะให้แนนลาออกโดยที่ไม่มีความรับผิดชอบแบบนี้เหรอคะ
แนนแต่เรื่องในบริษัทอ่ะมันจะสำคัญกว่าแม่พี่กับพี่สาวพี่ได้ยังไงพี่ว่าแนนลาออกไปเถอะถ้าแนนเสียดายเงินน่ะงั้นเอาแบบนี้เดี๋ยวพี่จะให้เงินเดือนแนนเอง
นี่พี่น็อตถึงเงินเดือนแนนจะไม่เยอะเนี่ยแนนก็หามด้วยน้ำพักน้ำแรงของแนน พี่จำได้ไหมตอนที่แนนยังไม่ทำงานอ่ะพี่ให้เงินแนนครั้งละร้อยสองร้อยเหมือนได้ทีละหมื่นแนนจะไม่ลาออกเด็ดขาดและแนนก็จะไม่กลับไปดูแลแม่กับพี่สาวพี่ด้วยแนนไม่ใช่สะใภ้ที่จะต้องยอมทุกอย่างหรอกนะ
นี่แนนแล้วแบบนี้มันใช่เหรอแม่พี่กับพี่สาวพี่เขานอนอยู่โรงพยาบาลแต่แนนกลับไม่ช่วยดูแลอะไรเลย
ก็พวกเขาไม่ได้ชอบแนนอยู่แล้วถึงกลับไปแนนก็มีแต่โดนด่าเปล่าๆแนนไม่ได้มีเวลาว่างมาดูแลใครหรอกนะคะ อย่างที่แนนบอก พี่กับพ่อก็ดูแลกันเองได้ไม่ใช่หรอ ถ้าไม่มีเวลาเนี่ยก็ลาออกแล้วก็มาดูแลกันเองซะ
นี่แนนแนนจะใจดำเกินไปแล้วนะแนนเป็นลูกสะใภ้แนนควรจะรับผิดชอบครอบครัวพี่บ้างสิ
ไม่ค่ะแม่พี่เจ็บไม่ใช่แม่แนน
แนนทำไมต้องมาแบ่งแยกกันขนาดนี้ด้วยแม่พี่ก็เหมือนแม่แนนไม่ใช่เหรอ
มาถึงตอนเนี้ยมาพูดว่าเป็นแม่เราทั้งคู่แล้วเหรอคะ ทีเมื่อก่อนแม่แนนผ่าตัดเล็กๆพี่ยังไม่เคยไปดูแลแม่แนนเลย พอถึงตอนเนี้ย แม่กับพี่สาวพี่ล้มป่วยกลับให้แนนไปดูแลแทนพี่ไม่อายปากบ้างเหรอคะ
พี่รู้พี่ผิดเองอะที่ตอนนั้นที่พี่ไม่ได้ไปดูแลแม่แนนเลยแต่เรื่องมันก็ผ่านมาตั้งนานแล้วอะแนนจะขุดขึ้นมาอีกทำไม สิ่งสำคัญตอนนี้คือแนนต้องไปดูแลแม่พี่กับพี่สาวพี่นะ
พี่ลืมได้แต่แนนลืมไม่ได้แนนลำบากแทบตายทำงานบ้านคนเดียวแทบตาย อะไรดีเนี่ยก็เข้าปากแม่กับพี่สาวพี่หมดแล้วก็หาว่าแนนทำไม่ดีไม่ถูกใจ ด่ากันอยู่ได้เรื่องเก่าๆอ่ะแนนทนกับเรื่องนี้มันนานมากแล้วนะคะ
แนนพี่จะถามเป็นครั้งสุดท้ายนะแนนจะไปดูแลแม่พี่กับพี่สาวพี่ไหมถ้าแนนไม่ไปงั้นเราก็หย่ากันไปเลย
ได้หย่าก็หย่าค่ะแนนก็ทนกับคนใจแคบแบบนี้ไม่ไหวแล้วเหมือนกัน ที่บ้านแนนเนี่ยบอกว่าเรื่องเล็กๆที่บ้านตัวเองเนี่ยบอกว่าเรื่องใหญ่โต
นี่แนน แนนจะมาหย่ากับพี่เพราะเรื่องเล็กๆแค่นี้อะนะ
พี่บอกเองว่าจะหย่ากับแนนแนนไม่ได้เป็นคนเริ่มด้วยซ้ำงานพรุ่งนี้เราไปหย่ากันครอบครัวพี่พี่ก็ดูแลเองแล้วกัน แนนขอตัว
โยนสิแนนแนนแนนเดี๋ยวก่อน โอ้โห ทำไมมันเป็นแบบนี้ไม่ได้วะ นี่แม่กับพี่เนี่ยไปทำอีท่าไหนถึงได้เป็นหนักแบบนี้ แม่กับพี่รู้ไหมตอนนี้ผมตกงานแล้วนะ เพราะผมต้องลางานมาดูแลแม่กับพี่และเมียผมเนี่ยก็ขอหย่ากับผมไปแล้ว ที่เมียผมไม่มาดูแลแม่กับพี่เนี่ยเป็นเพราะว่าแม่กับพี่เนี่ย ไม่เคยทำดีกับพวกเขาเลยเห็นไหมชีวิตผมพังหมดแล้วได้ยินที่ผมพูดไหมเนี่ย
นี่แกจะมาโทษฉันกับแม่มันก็ไม่ถูกนะแกเองก็เหมือนกันนั่นแหละฮะแกไม่ใช่เหรอที่ไม่ไปดูแลแม่มันอ่ะมันก็ไม่มาดูแลพวกเราได้ไง
ใช่ยายตองพูดถูกละ มันไม่เกี่ยวอะไรกับพวกฉันเลย เพราะแกคนเดียวต่างหาก
โถ่ย อะไรเนี่ยนักหนาวะ
ความเห็นใจไม่เคยให้อย่าหวังจะได้กลับคืนมา